สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันนะครับ เป็นประจำวันพุธที่ 23 ตุลาคม เวลาอัดก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ ใครที่ติดตามกันมาก็จะเห็นว่าเมื่อวานเราตกรถกันเนาะ เพราะว่าเรา รอรับที่แนวที่มันลึกเกินไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาตามต่อว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะเสนอไอเดียจากการใช้เครื่องมืออื่นๆด้วยนะครับ เบื้องต้นเอาแบบเดิมก่อน เราวิเคราะห์รายวันนะครับ เมื่อวานเป็นการปิดแท่งแบบเขียวเต็มแท่งเนาะ เป็นมารูโบสุเนาะ คือตั้งแต่เปิดวันจนถึงปิดวันเนี่ยแทบจะไม่มีเข็มเลยนะครับ ปิดได้อย่างเต็มแท่งนี้โมเมนตัมเนี่ยมันจะฟ้องว่ามันน่าจะต้องเป็นทางขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาแนวย่อเพื่อเข้า buy นะครับ ส่วนใครที่ มีไอเดียอื่นๆก็ลองแชทกันมาคุยได้นะครับ มีวิธีดูอื่นๆ หรืออยากรู้อะไร เดี๋ยวผมจะหา มาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับมาดูกัน ถ้าในแนวชั่วโมงเราจะเห็นว่าเขาก็ขึ้นไปเป็นโครงสร้างราคาที่ Change of Character กลับขึ้นไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราอยู่ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เนาะที่เราวิเคราะห์กันเราคิดว่ามันน่าจะลงมาเป็นอีกเวฟนึง มันรอจับ เข้าที่ข้างล่าง ซึ่งก็ขึ้นไปเลยเนาะตกรถ ดังนั้นเนี่ย มันทำให้เกิดอาการ Change of Character กลับไปนะครับ จากเดิมเนี่ยมัน minor CHoCH ใช่ไหม ทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมเข้ามาให้มีอาการ ดังนั้นเราคิดว่ามันอาจจะเข้าสู่การพักตัว แต่ตอนนี้มันเกิดอาการ Change of Character ขึ้นต่อเนาะ เพียงแต่ว่ารอบนี้ขึ้นไปปั๊บ แล้วก็มีการย่อหน่อยหนึ่งที่แนวที่เราให้เนาะ เราให้ประมาณ 2,750 ใช่ไหม ก็ย่อเนาะ แต่คราวนี้ย่อน้อยมาก แล้วก็เป็นการ break of structure ที่เป็น minor swing ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้ เราก็หาจากไอเดียเนี่ยเราจะบอกว่ามันทำ swing high swing low swing high ใช่ไหม เราก็จะรอรับที่แนวแรกนะครับ เป็นแนว swing low ครั้งก่อนนะครับ ก็จะมี demand อยู่ตรงนี้ก้อนหนึ่ง เป็นแบบ drop base rally เนาะ อันนี้ก็จะเป็น demand ของ swing สั้นๆเนี่ย2 swing minor อันที่ 1 เป็นแนวนี้นะครับ 2,740 ใส่ราคาเพิ่มเข้าไป 2,740 โดยประมาณเนาะ ใส่ตัวเลข ประมาณได้เนาะ 40 39 เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็อันที่ 2 เราก็จะเลือกไว้แถว Golden Zone แต่ว่าแถว Golden Zone รอบนี้เนี่ย ถ้าเราจะดู สิ่งอื่นประกอบเนาะเนี่ย Golden Zone คือราคาประมาณนี้เนาะ 60-61.8% ของ Swing Minor ก่อนหน้า เขียนไว้ก่อนก็ได้ เอาเป็น Golden Zone แต่ว่าโซนนี้ดันไม่มี Demand Supply มาประกอบนะครับ Demand Supply มันหลุดไปตรงนี้เลยเนาะ หลุดไปด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลดบทบาทลงนิดหนึ่ง ผมให้เป็นก้อนนี้นะ Demand ถัดไป เพราะฉะนั้นฮะวันนี้ก็แนวรับจะมี 3 โซน demand อันนี้ 3 โซนเนาะ โซนที่ 1 2,739 2,740 อันที่ 2 ก็จะเป็นตรงนี้เป็น Golden Zone Price label แถวๆนี้ แล้วก็อันที่ 3 เป็น demand ด้านล่างนะครับ ปึ๊บ หาอย่างอื่นประกอบด้วย ที่เราไม่แน่ใจใช่ไหมว่ามันมีอย่างอื่นบ้างเราลองดู volume ประกอบนะครับ ลองตี volume ของที่ swing low ที่ขึ้นมารอบนี้ถามมันกองอยู่ที่ไหน มันกองอยู่แถวแถว 2,740 นะครับ 2,738 40 เนี่ยคือ volume peak เนาะ ดังนั้นเนี่ย ราคาไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บแปลว่าแนวที่2เนี่ยอาจจะไม่สวยแล้ว เพราะว่ามันแอบใกล้กันเนาะ 7 เหรียญเอง เพราะฉะนั้น ไอเดียแรกคือแนวที่แข็งที่สุดวันนี้คือ 2,740 แนวที่2เนี่ยผมจะละไปเลยเนาะ อาจจะไปรอ 2,720 เลยประมาณนี้เนาะ แต่ไม่รู้หรอกนะ เพราะว่ายังไงเทรนขาขึ้นก็แอบรุนแรงเนาะ เวลามันเบรกเป็น minor swing เนี่ย มันจะถือว่าเป็นการขึ้นที่รุนแรง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่น่าหลุด 2,740 ด้วยซ้ำแต่ถ้าหลุดเนี่ยไอ้ใกล้ๆเนี่ยอาจจะไม่รับนะครับ เพราะฉะนั้นเอาออกก่อนก็ได้ เอาออกก่อนก็ได้ ผมไป 2 แนวพอเนาะ ก็ใจเย็นๆรอกันดีกว่า เพราะว่าที่ขึ้นมารอบนี้น่าจะเป็นการประชุมบริกนะครับ เนาะที่เขาเอาทองคำมาเป็นตัว support ค่าเงินสกุลใหม่เนาะ ก็ตามติดตามข่าวนี้แล้วกันน่าจะเห็นอะไรเพิ่มเติม หลังจากนั้นผมขออนุญาตไปดูวิธีอื่นนะครับ เผื่อบางท่านไม่ได้ชอบวิธีการวิเคราะห์แนวนี้เนาะเทรดจาก indicator มันก็มีนะเวลาเราเทรดตาม moving average เราก็อาจจะใช้ เครื่องมือง่ายๆนะเป็น moving แบบนี้ ในนี้เครื่องมือตัวนี้ผมลองทำขึ้นมาเพื่อให้แบบใช้รวมๆกันได้นะครับในที่นี้เราวิเคราะห์ใน 1 ชั่วโมงใช่ไหมจริงๆ เราใช้ใน time frame ที่เล็กกว่านี้ก็ได้เนาะใช้ scalping ก็ได้อะไรก็ได้นี้จะบอกว่า moving average ตัวนี้เราแบ่งโซนขึ้นมา เพราะโซนตรงกลางเนี่ยคือโซน high low ของ time frame ใหญ่เนาะ เห็นแบบเราดูใน 10 แท่งอย่างเงี้ยก็จะเป็นย้อนหลัง 10 ชั่วโมงเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถปิด close ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงเนี่ยแปลว่าขาขึ้นก็อาจจะเสียแรงเนาะนี้ก็ต้องไปดูอีกแนวหนึ่ง แนวที่ดูอันถัดมาก็คือจะเป็นแนวตรงนี้ ที่วัดค่าความผันผวนนะครับ เป็นกรอบราคานี้ ซึ่งอยู่แถวๆไหน 2,740 คืออันเดียวกับที่เรามองไว้ไหมไอ้ที่มองกราฟเปล่าก็แนวรับตรงนี้เนาะ อันนี้เหมือนกัน ถ้ากรณีใช้ Channel ในการ เข้าออเดอร์เนี่ย แนวรับสำคัญก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน 2,740 ซึ่งตอนนี้เราตีเนาะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น low range ของช่วง Asia Session ด้วยนะครับ ให้สังเกตแถวนี้ดีๆ 2,739 2,740 เนี่ย ไอ้ low ของวันนี้เนาะ เคยลงมาต่ำสุดที่นี่ ดังนั้นถ้า action ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เกิดแท่งเทียนกลับตัวในโซน 2,740 เนี่ยจะถือเขากิน liquidity เนาะ คอนเซปต์คล้ายๆกับด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยเบรกขึ้นไปแท่งเขียวเนาะ มีแท่ง rejection เป็นเข็มใช่ไหม แต่ว่ายังไม่ firm เนาะ พอแท่งถัดมาลงมาเป็นแดงเนี่ยแปลว่าเขาเกิดการกิน liquidity ของฝั่ง Asia Session เนาะ แต่กินตอนไหนกินตอนที่ อยู่ในช่วง London Session ใช่ไหม ทีนี้เราต้องรอตลาดเปิดของอเมริกาด้วย ว่าเขาจะมาทางไหนต่อ แล้วจากนี้ถ้าลงไปแถวว่า 2,740 แล้วเกิดการ rejection เนาะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นการกิน liquidity ของฝั่ง Asia Session อีกทีหนึ่งเพื่อกลับขึ้นไป ดังนั้นผมใช้คอนเซปต์เดียวกันนี่แหละ ถ้าหลุดแนวนี้ไม่สวยแล้วนะสำหรับฝั่ง buy เพราะว่าเราถือว่าเขาหลุด ความผันผวนของกรอบราคาที่เราเล่นจาก indicator เนาะ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติม ไอ้เส้นสีฟ้าข้างในเนี่ยครับ มันเป็น volume weighted average price เนาะก็คือเอาปริมาณการซื้อขายเข้ามาเกี่ยวด้วย ดังนั้นถ้าราคาปิด close ต่ำแท่งนี้ไอ้เส้นนี้เนาะมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงเนาะ เพราะฉะนั้นการเข้า order buy ก็ดี รอสัญญาณการ confirm จากแท่งเทียนด้วยนะครับ อ่ะ อย่าลืม แนวสำคัญตรงนี้เนาะ อันนี้ 2,740 ก่อนไป confirm อีกทีหนึ่ง 2,740 กับ 2,720 เนาะนะครับ อ่ะ งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ